สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาพี่ๆทุกท่านนะครับผม มาชมเหรียญรอสี่นะครับผม ตัวนี้เป็นเหรียญช้างพานรอสี่นะครับ เป็นเหรียญเนื้อดีบุกนะครับ หายากครับผม สภาพสวยๆเนาะ สภาพขี้เหร่ก็ราคาหลักร้อยครับ สภาพสวยๆราคาก็หลักร้อยถึงหลายพันเนาะ ถึงหลักพันนะสภาพค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยครับ เห็นไหมครับ มงกุฎรอสี่นะครับ สภาพดีบุกนี่สมบูรณ์จะหายากมาก ใช้ในไอตัวนี้ก็เอาไปใช้ในรัชกาลที่สี่นะนะครับ ตัวนี้ก็เป็นช้างเล็กด้านบนเนาะ ด้านบนนี้เป็นเหรียญรอสี่ช้างเล็กนะครับ ค่อนข้างที่จะเจอน้อยครับสวยๆ อันนี้ข้างล่างก็จะเป็นช้างใหญ่สภาพไม่ผ่านใช้เนาะ มีสองเหรียญสภาพที่สมบูรณ์ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ เป็นเหรียญช้างเนาะ ตัวนี้สภาพไม่ผ่านใช้งานนะครับ มีสองตัวนะครับ สภาพสมบูรณ์ มีสองเหรียญ สมบูรณ์มากๆเลยครับผม ราคาตามจริงก็อยู่หลักพันเนาะ อันนี้ก็แบ่งไปปิดไปหนึ่งเหรียญแล้วนะครับ เหรียญเหรียญเหลือสามเหรียญนะ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผม หลักร้อยครับ ไม่ถึงพัน ราคาเบาๆนะครับ นี่ครับ สภาพสวยๆเลย ดูเฟืองข้างครับทีนี้ อันนี้ก็เป็นจะเป็นฟันเฟืองนะครับ สภาพสมบูรณ์มากครับผม ถึงจะได้มีฟันเฟืองแบบนี้ ตามจริงดีบุกฟันเฟืองแบบนี้จะไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่ามันเป็น เป็นดีบุกเนาะ ไม่ใช่เนื้อเงิน ไม่ใช่เนื้อทองแดงนะครับ มันจะดูแลยากนิดนึงนะฮะ มันก็จะถ้าเกิดสภาพไม่สวยมันก็จะหายไปหมดเลยนะครับ ฟันเฟือง ตัวนี้สภาพสมบูรณ์ครับ มันถึงจะมีอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้ชมประมาณเท่านี้นะครับ ก็ใครสนใจก็ทักเข้ามาเช่าได้นะครับ ราคาเบาๆไม่ถึงพันนะครับ หลักร้อยนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาเฟซผมได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ